ห้องเราไม่มี
ห้องเรามีกิจกรรมได้สองครั้งแบบว่าวางหนังสือให้พวกหัวเดิน
ห้องเรามีกิจกรรมตั้งห้า
มีขนมเป็นของรางวัลด้วยนะ
ห้องเราก็มีขนมใช้ได้ขนมประมาณหนึ่งอันอะ
โอเคโอเคโอเค นะโมไอ้นะโม
เออ เออ
เย็ดเย็ด
เออ
เดี๋ยวน้องจะคว่ำลง
คิดดูหลังว่าเลย
เอิ่มแม่มีของที่ไปแต่เป็นอันเดียวกันไปกับเอิ่มเพื่อนในคอร์สด้วยค่ะ
อืม
ไอ้นะโมไอ้เ
ไป ระวังร่วง กำลังลงมาเลยลึก ไป ดูสภาพข้างหลังก่อน เออสภาพข้างหลัง
อลินสบายคนเดียวเลย ไม่โดนเลย
ก็ร้องไห้
เออจ้างไปเร็ว
ตกใจมันเลยค่ะนะโม
ขึ้นไปไงช่วยด้วย
แหมแหม
เออไม่ได้วะมองมาพายหน้าไปหน้าพายถ่ายรูปหน่อยเออพายพายพาย
แล้วก็เราด้วย
ได้เหรอมีพายคนพายเรืออยู่ข้างหน้า ได้ได้ เออน้องน้องก่อนน้องไป
นั่งได้
ถึงว่าเลนใช่มันถึงว่าเลนใช่ไหมอะไรก็ก็ทำตัวไปก่อนเลยทำไปถึงมันแล้วมันก็
อ๋อ ห้าม เลยห้าม
คุยบอกว่าเอาเอาหนังสือมันทุบทุบทุบไปที่เขา ถูอ่ะถูเลยเกือบดับอ่ะ
อุ้ย เอ้ยเพื่อนไม่ต้องช่วยเพื่อน
อย่าอย่าไปใกล้ๆขอบนะเดี๋ยวน้องร่วงอลินอลินอลินจับอลินจับแน่นๆเออนั่นแหละจับแน่นๆอลินจับไว้
ชอบไหมน่ะ
ระวังร่วง
เวียงเวียงแล้วเวียง